ครับพบกับเราช่องพังน้องครีม family นะครับ วันนี้น้องครีมได้รับ ขนมหวานจาก ท่านดร.ชยนันท์นะครับเป็นปี๊บ นะครับ ที่มอบมาให้น้องครีม ไอ้รับประทานครับ ขนมหวาน เอาน้องครีมกินขนมหน่อยเร็ว ต้องขอขอบคุณท่านดร.ชยนันท์มากนะครับ ที่เอากระมังใส่ให้ นะครับ ขาน้อยขอบคุณหน่อยเด้อ ขาน้อย เอา อาปาก ของขวัญจากท่านดร.ชยนันท์นะครับขนมหวานๆรับน้องครีมวันนี้เต้นหน่อยแล้วเต้นโชว์หน่อยแล้ว เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเต้นโชว์ด้วยเต้น เยอะจริง เต้นโชว์หน่อย ขานู้นด้วยสิขาด้วยลูกเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเต้นหน่อยแล้วเต้นดีๆเยอะจริงเยอะจริงจริงเอาขอ สวัสดีค่ะด้วยแล้วเสียงหน่อย ค่ะ เต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้ว เจอเต้นหน่อยแล้วเต้น เต้นแล้วยกหัวแล้วเต้นแล้ว เจอ เจอเต้นดีๆเต้น เต้นหน่อยเต้นยังไง เต้นหน่อยแล้ว ขอเต้นยังไงเต้นก่อนแล้ว ขอ ทุจ้าทุจ้าด้วยทุจ้า ทุจ้า ขี่มาเนี่ย ตะวันยังไง ตะวันอีก ตะวันก่อน ตะวันด้วย ตะวันดีๆปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้งตะวัน ตะวันหน่อย เก่งมากค่ะ สวยๆหน่อยสวัสดีค่ะ ขอเอาขอยังไงลูก เอาขอ เอาขอ เต้นด้วยแล้วเต้นหน่อยน้องครีมเต้นยังไง เต้นดีๆเต้นหน่อยแล้วเจอถึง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 ถึงเจอถึงเจอถึงถึงเจอถึงเต้นหน่อยแล้วเจอถึง เจอถึง เอาขอ เจอถึงก่อนเอาเจอถึงก่อนเต้นก่อนเต้นเจอถึงเจอถึงถึง ขอ เอาอีกเอาอีกขอหน่อยขอหน่อยเจอถึงก่อนเจอถึงเจอถึงถึงเจอถึงเจอถึงถึงเจอถึงก่อนเอาเต้นดีๆเจอถึงเจอถึงถึงเอาขอกราบกราบกราบขอ นั่งลงหน่อย ไหนนั่งลงทำยังไง ฮะนั่งลงก่อนแล้วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงด้วยนั่งลงนั่งลงหน่อยจ้านั่งลงสินั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนขออีกแล้วขออีกแล้ว กราบดีๆนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงหน่อย นั่งลงยังไงนั่งลงนั่งลงยังไงพิม นั่งลงก่อน นั่งลงหน่อยแล้วนั่งลงนั่งลงทุจาแล้วนั่งลงแล้วนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงหน่อย นั่งลง นั่งลงหน่อยนั่งลง นั่งลงดีๆก่อนนั่งลงดีๆนั่งดีดีๆก่อน โอ้ยดีๆนั่งลงดีๆไม่เอาไม่เอา หวานหวานกินขนมไป นั่งลงอีกนั่งลงอีกนั่งลงอีก เอาคิดว่า พอแล้วเดี๋ยวหนูเหนื่อยกินก่อนเอา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ขนมหวานๆจากท่านดร.ชยนันท์นะครับที่มามอบให้ครอบครัวน้องครีม ขอบคุณมากครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากติดตามช่องพังน้องครีมแฟมิลี่ด้วยนะครับ กำลังใจพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ